สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเย็นครับผม โอ้ยวันนี้ฝนตกครับพี่น้องที่โคราชบ้านผมอำเภอหนองบุญมากเนาะ ฝนตกเกือบทั้งวันเลยครับผมครับ ก็เลยว่าจะลองมาดักมองดูหาปลาดูพี่น้อง วันนี้ออกหาผึ้งก็ไม่ได้ครับผมครับ เนาะเอามองมา4คอครับผม4ตั้งละครับ หมายเราก็นี่แหละปลาพุดดีอยู่ครับ เวลามาหาผึ้งก็เห็นปลาเสียงปลาตีปลาพุดดีอยู่นี่น้อง มองเถียวมาวันนี้ก็ประมาณสัก 3-4 เซนนี่แหละครับผมนี่เอากระลอนมาดา น้ำก็ไม่ลึกเท่าไรแล้วครับ แต่ก็ มีกระลอนไว้ช่วยพยุงตัวก็ดีครับ เห็นมันจมขี้โคลนลึกครับผม เอาคอนี่ลงก่อน โอ้ยมองก็ไม่ได้ทำความสะอาดไว้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ปีไก่ <laughs> ติดขี้คานครับผม <laughs> จักเซนหน่อยเนาะ อันนี้เชิงห่างครับ กี่เซนเนี่ยไม่ใช่มัน4 เซนครึ่งนี่ เอาเผื่อจะมีปลาขาวใหญ่ ตั้งแต่ปีกายนี่ครับปีนี้ยังไม่ได้ดักมองสักทีเลยครับผม หาแต่ผึ่งหาแต่อย่างอื่นอยู่ แต่เข้าใกล้หน้าฝนแล้วก็ ที่เริ่มหาปลาบ้างแล้วครับ ก็เดี๋ยวดักเซตก็จะดูกลับจักหน่อยครับ เพื่ออะไรไปทอด เสียงปลาตีไหมปลาช่อน แล้วก็ตอนเช้ามากู้ครับผม ดักเสร็จแล้วครับคอนึงครับผม แต่เดี๋ยวแต่งไว้จักหน่อยครับ ดูมันไม่ให้มันไปข่างยาข่างอะไรนี่ครับพยายามให้มันถึงพื้นไว้ก็ดีครับ ดูกลับไม่ได้จักตัวเลยครับผม <laughs> ไปรอลุ้นตอนเช้าครับ ดักคอทัดไปครับผม เดี๋ยวคอนี่จะตัดนี่เลยครับฟึบ กันทางปลาเขากำครับผม แล้วก็ไปนู่นครับผม เนาะ ลองดูครับอันนี้มองขี้ขาดครับผม แต่เป็นมองใยบัวครับ อ่อนนิ่มเลยครับผมครับ เว้นแต่ไม่ชนครับใยบัวนี่หาซื้อยากครับแล้วก็ราคาแพง มันจะมีใยบัวกับใยไหมครับพี่น้อง อันนี้ใยบัว ลุยกันเลยครับ โอ้พี่น้อง ดูมาถึงตรงฝั่งนี่เริ่มเห็นตัวปลาแล้วครับเมื่อกี้ก็ได้ไป3ตัวกล้องถ่ายไม่ติดครับพี่น้อง เฮ้เมื่อกี้ดินพลิกความพลิกไงอยู่รุด เอ้า โอ้ รุดครับตัวเมื่อกี้นี่ตัวนึงครับผม เสียดายกล้องไม่บันทึกกับผมนี่เน็บพกไว้ นี่พี่น้อง นี่ได้ปลาตั้ง3ตัวแล้วเน็บพก อุตส่าห์บรรยายว่าเน็บพกทำยังไงกับผมครับนี่เมื่อกี้ติดตรงนี้2ตัวเลย3ตัวเลย นี่อีกตัวนึงครับผม นี่ ปลาขาวที่ต้องการครับ นี่พี่น้อง บันทึกอีเมลกล้องผมนี่ ดูก่อน โอเคบันทึกครับผม เมื่อกี้กดมันบันทึกครับผมครับ สับ ปลดปลาโชว์พี่น้อง <laughs> ปลาขาวรุ่นนี้เลยครับผม3ตัว2ตัวก็ปลากระดีตัวหนึ่ง แล้วก็ลุดไปอีก2ตัว สงสัยมันหลอดมองครับผมครับ สงสัยต้องถี่กว่านี้อีกหน่อยครับ ถึงจะพอดี อันนี้มันจักเซนเนาะผมลืมเนาะ3เซนหรือเปล่านี่3เซนนะมั้ง นี่ได้แล้วพี่น้องเน็บพกกัน วิธีเน็บพกครับ ติดกันนะ จะรุดอีกไหมนี่ วิธีเน็บพกครับผม เอาฝั่งนี้ดีกว่าเพราะฝั่งนั้นมันหลายตัวแล้วครับ นี่แหละ บึ๊บ พับเข้าไปปั๊บ มันเดี๋ยวถุงลงมาครับพี่น้อง ดักเซตกระดูกกลับนี่ตัวนึง ติดเมื่อกี้นี่วิ่งวนไปวนมาน่ะรุดจ่อย อ้าวอะไรนี่นะ โอ้ยมันหลอดกับผมครับหน่วยโพด ปลา มันก็วิ่งวนไปวนมาอยู่นี่นี่ ติดแล้วก็ลุดติดแล้วก็ลุดอยู่ ไหวมันติดให้นัวครับผม มันยังแรงอยู่ ติดตลอดฝั่งครับผม ให้ดูตอนเช้ามันจะวิ่ง ในกลางไหม นั่นๆอู้ได้อีกตัวนึงครับผม อู้ เสียดายแต่มองสันโพดขับคอนี่ ปลาขาว3 เซนครับผม ปลาขาวอะไรดูพี่น้องเอ้ยแสดงว่าหัวแข็งหรือเปล่า เสียดายไม่ได้เอาถุงมาเนาะ เดี๋ยวกลับไปเอาถุงแล้วก็มายามอีกรอบหนึ่งก่อนนะ ปลาเชิงกี่ถูกดีนี่ นั่นอีกตัวหนึ่ง พี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับผม ขาวหน่อย กำลังทอดเลยครับ ผมมีมอง3 เซนจะคอหน่อยเนาะเจียงนกไงเนาะกดปูดนี่ ขาวหน่อยครับผม เดี๋ยวไปถุงก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะรุดหมด ดูกัน ปลามันวิ่งเป็นคู่ๆเป็นฝูงๆครับ เป็นกลุ่มๆถูกทีละสองทีละสาม ยังไงหมดแล้วนี่ จะไปเอาถุงกับมดจ่อยดิ นี่ตัวนึง สวย สวยเลย โอ้เสียงกบก็ลองดีไม่ใช่จะออกซะนี่คือนี่กบกลางคืนนี่ ฝนตกแรงขนาดเลยครับ แต่บ่พอน้ำหงเว้ย โอ้รุดซะแล้วเนาะ ถูกตลอดฟังเลยครับ นั่นแล้วก็ดีโอ้นี่ปลาขะแยง ขะแยงก็มีแฮะ ก็ดีครับผมโอ้เสียดายตรงนี้มองขาดโพดเนาะ เดี๋ยวทุ่งกันพี่น้อง แล้วก็ดักสองคอในเซตแล้วค่อยมา ยามคอนี่อีกทีนึงครับผมก่อนกลับบ้านเนาะพอได้ไปทอดครับผม นี่ ไปหาดักสองคอนะครับผม เอาลงไว้แถวนี้แหละครับจุ่มมันไว้น้องเดียวกันนี่แหละ จีพ่อได้ทอดดอกเด้ ครับ นั่น ลุดไปได้ตั้งหลายตัวด้วยนี่ <laughs> เดี๋ยวสองคอนี่ลงไปก่อนพี่น้องนี่ฟึบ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 นะครับแล้วก็ยามกันเลย คอนี่ก็มองทีคือกันครับผม น่าจะ ขนาดเดียวกันก็คอเมื่อกี้ครับโอ้เอาละได้รุ่นแล้วครับผมมีมองทีอยู่คอนึงครับคอนี่ไม่ขี้ขาดด้วยคอดีๆเลยครับผม <laughs> ยาวกว่าด้วยเอาแล้วรุ่นปลาขาวหน่อยกันครับ ดักจะคู่กัน เดี๋ยวดูกลับกันเลยครับผม ดักเสร็จแล้วครับดูกลับครับผม ดีดึกๆนั่นไงพี่น้องนี่เป็นปลารุ่นเดียวกันเลย เอาละเห็นตัวแล้วครับ แกะถุงกัน พอได้ถอดอยู่ดิอุ้ยนั่น อุ้ยนึกว่าจะรุด <laughs> นึกว่าจะพูดคำว่าถอดกันรุดเลย ก็เดี๋ยวจะพยายามคอใยบัวนะครับ หาปลาไปทอดจาก10ตัวก่อนพอเร็วเขาคำ นั่นไงมีขาวๆเป็นปลากระดีซะแล้วมั้งไง ไม่โดนฝูงปลาขาวเนาะ เป็นปลากระดีครับผม กระดีใหญ่ ปลดยากปลากระดี บีบตรงนี้ครับมันจะมีแข็งๆกด ให้มันแบนลง เรียบร้อยครับ ได้มาอีกตัวหนึ่ง เอาไปทอด ไม่ได้กินปลาทอดนานเลยพี่น้อง เอาไปดูคอหนูครับผม คอใยบัวครับ มีดิ้นมีดิ้นอยู่ตรงไหน ดิ้นอยู่ตรงไหน สะเทือนถึงมือเลยครับ ให้รุดไปอีก ไหนนะ อ้าว รุดไปอีกแล้วมั้งโอ้นี่ ผมว่ามันก็เท่ากันนะตา แต่นี่มันอ่อนครับมันติดดี มองใยบัว อ่อนนิ่มเลยแหละแต่ขาดง่าย เปราะบางครับ ทำดีๆครับผม ของหายากปลาขาว นั่นอีกตัวนึงข้างหน้าโอ้นี่อีกตัวนึงโอ้ เอาแล้ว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  ต้องบันทึกไหมเนาะ บันทึกอยู่ครับผม เอาแล้วเอาแล้วได้ทอดแล้วมือค่ำ ได้ทอดแล้ว นี่โอ้ ปาด3ตัว ฝูงเลยยกฝูงครับผม <laughs> นี่ ถ้ามีมองใยบัวจากตั้งนึงนี่เนาะ แต่หาซื้อยากครับผม นี่ก็ซื้อแต่นานแล้วครับ แพงด่ะใยบัวนี่ ราคาจะสูงกว่า ปลาขาวรุ่นนี้หลายตัวเด้นี่ ตอนเช้าได้รุ่นอีก นั่น ยังมีรุ่นนะพี่น้องไปนู่นไปนู่นนะ <laughs> ตรงนี้ปลามันจะวิ่งเข้าป่าครับผมครับ ดักกันปลาไว้นี่แหละ ปลาขาวมันไม่หนีปลาแล้วครับ มันกลัวปลาช่อนมัน มีปุ่มเดียวโอ้ข้างหน้าดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นั่นไง รุ่นเดียวกันเลย ฟึบ เรียบร้อย โอ้อีกตัวนึง พี่น้องตอนเช้ามาก็จะเน่าหมดซะแล้วมั้งนี่ติดแต่หัววันปะนี่ เช้ามาเน่าเฟะอีก ปลากำปั๊บหน่อยโอ้นี่อีกตัวนึงนั่น โอ้ พี่น้องเลย โอ้หลอดหลอดหลอดอุ้ยเกือบจับไม่ทัน ปลากำปั๊บหน่อยปลดปล่อยครับผม ปล่อยก็จะมาติดมองอยู่แล้วมั้งนี่นะ โอ้ปลดอยากโอ้ปลาขาวนี่มันก็ดีโอ้ก็ดี ติดจนตายแล้วเอาตายไวแท้ ปลดปลาขาวหน่อยปลากำปั๊บหน่อยตัวนี้กันพี่น้องเอ้ย อู้นั่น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  มีจริงๆด้วยปลาวิ่งเลาะฝังกับปลาขาวหมูนี่ วิ่งแปะฟังเลยครับ แพทแพทเนี่ยหากินเลาะฝัง โอเคมีลุ้นนั่นนั่นมันซ่อนอยู่ครับนั่นตั้งสองตัวแล้วมั้งดินดัดดัดเลย โอ้เกือบหลอด แล้วก็ดีซ้ำตัวนู้น ไหน ก็ดีก็มอหลอดแล้วครับ ก็ดีเอาครับผม ไปทอดครับ ทำไว้ดีๆครับตรงนี้ตอนเช้ามีลุ้นเป็นปุ้ม มีลุ้นเป็นปุ้มเลยแหละ ในกลางไม่วิ่งครับ มาวิ่งนี่ฮะตรงนี้ ปลาขยงนั่นนะตัวเก่านะ <laughs> ของมีอาวุธเลยพี่น้องเอ้ยหักอาวุธมันก่อน หักอาวุธมันก่อน อาวุธมันสามเงี่ยงเลยนะเตยบนด้วย โอเค อร่อยกันครับปลาขะแยงนี่ แต่ปลดยากกันแหละถ้าติดหลายๆนี่โอ้ย เหนื่อยเลยแหละ <laughs> เอาละพี่น้องเอ้ย ไป พอได้ถอดอยู่เดี๋ยวจะไปดูมองหางอีกจักหน่อย คอหางเขานั่นบ่เอาลงแล้วครับเดี๋ยวไปดูคอเหล็ก คอเหล็กอยู่ตรง เผื่อจะมีไส้ขาวดินดึกๆก็จีลงยังจีลงดูถ้าบ่ดินก็บ่ลงดูดอก พอได้ทอดแล้วล่ะครับ จานหนึ่งพอดี อากาศยามเย็นครับพี่น้อง มันเล่นน้ำซะเลยครับผมวันสงกรานต์ครับ ก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับพี่น้อง <laughs> สงกรานต์ที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์อีกแล้วครับปีนี้เดี๋ยวขามมองกันครับตรงนี้มอง ปีหน้าก็ได้เรียนดอกพี่น้องเอ้ยอดทนเอา ปีหน้าโควิดมันก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับโดนจัดการเรียบร้อยแล้วแหละ เนาะ มาพี่น้องขึ้นฝั่ง มาดูมองห่างก็คือเงียบๆกับผมทุนไม่ดิ้น ก็ทางงานก็ไม่ลงนะครับเดี๋ยวจะเป็นการกวนปลาเปล่าๆครับผม ไปรอรุ่นตอนเช้าครับ งั้นก็นี่แหละนะครับกลับบ้านกันครับพี่น้องไปทอดปลาครับผม กินข้าวค่ำครับ รอรุ่นตอนเช้าอีกคลิปนึงเด้อพี่น้องเด้อขอแยกคลิปครับคลิปนี้เป็นคลิปตอนดักแล้วก็ดูกลับกับผมพอได้ถอดอยู่ตอนค่ำกับผมครับเนาะรอรุ่นกันรอบเช้าอีกทีเนาะเจอกันคลิปพรุ่งนี้ครับผมครับตอนเช้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวพามายามมองครับ สวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์นะผมครับ ปีใหม่ไทยครับ ขอให้พี่น้อง ร่ำรวยมีสุขสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ